ไปเลยนะ เพื่อนขาไปดูวิธีการทำไข่กระทะนะคะ อยากดู อันนี้ได้แล้วใช่ไหมคะ อันนี้คือพร้อมทานแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกระทะต่อไปนะคะ โอเค เดี๋ยวดูพี่เขาวิธีเขาทำนะคะ เพื่อนใส่เนยลงไปเนาะ กระทะกำลังใบกำลังน่ารักเลยค่ะ ใส่เนยนะคะ ให้เนยละลายนะคะ พอเนยละลายเสร็จแล้วก็ใส่ไข่ลงไปนะคะ ไข่ก็คือเราต้องต๊อกใส่ถ้วยเอาไว้ก่อนนะคะ ถ้าต๊อกเลยใส่ลงไปเลยโดยที่ไม่ใส่ถ้วยเดี๋ยวไข่แตกได้นะคะ แล้วก็ใส่อันนี้เป็นหมูยอไหมคะ อันนี้เป็นหมูยอนะคะ ใส่หมูยอ หมูยอแล้วก็กุนเชียงนะคะ จัดให้สวยงามนะคะ แต่ใส่กี่ชิ้นก็แล้วแต่เราตามชอบเลยนะคะ แล้วก็อันนี้คือไก่ อ๋อ ไก่คั่วแล้วใช่ไหมคะ อ๋อ ไก่ก็คือปรุงรสมาแล้วนะคะ อันนี้เลยนะคะ แล้วก็ปิดฝานะคะ อันนี้ใช้ไฟอ่อนใช่ไหมคะ ใช้ไฟอ่อนนะคะ แล้วก็ รอทำกระทะต่อไปนะคะ ก็เตรียมไข่เอาไว้นะคะ ไข่ก็ใช้ไข่เบอร์ใหญ่เลยนะคะ ใช้ไข่เบอร์ 0เบอร์ 1เลยนะคะ โอเค สวยงามนะคะ ชอบไข่สุกหรือไม่สุกก็ตามใจชอบเราเลยเนาะ
รับสุกไหม
สุกปานกลางค่ะปานกลาง ไว้อีกแป๊บหนึ่งใช่ไหมคะ โอเค เปิดให้ดูหน่อยค่ะ ว้าว น่าจะได้แล้วค่ะ นี่วิธีการ เอามาใส่กระทะนะคะ ว้าว สวยงามมากๆ เรียบร้อยนะคะ ได้แล้วหนึ่งจาน ไข่กระทะอาหารเช้า เวลาเราทานแล้วก็ โรยพริกไทย ปรุงนะคะ เครื่องปรุงก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ ชึบ พริกไทย เรียบร้อย ซอสแม็กกี้ซะหน่อย เรียบร้อย โอเค พร้อมทานแล้วค่ะ